อันนี้ไม่ค้างก็ได้
ไม่ของ
什么什么？
แต่ก็是的แต่เปรี้ยว我这人管忙了不？
还要边上。
จะเอาให้ดูดิ ใกล้ๆใกล้ๆ
俺怎么就这边？
โอ้ยยังไม่ทันได้ถ่ายเลย มันจะถ่ายรูปมัน เนี่ยครับ ผลไม้ป่า
พอจะได้มาจ้าเลยเจ้า
ผลไม้กินได้ลำต้นก็สามารถกินน้ำเป็นน้ำได้นะครับ เวลาเราเข้าป่าเนาะ นี่สวยไหมครับอภรแล้วก็ลอง
แล้วก็ลองชิมให้ดูใช่ไหมคะ ไม่เห็นหน้ากู
อย่างเงี้ย ให้ดูลิ้นด้วย ใช่แล้ว ฮะ เวลาเรากินเข้าไปใช่ไหม ลิ้นมันก็จะสีม่วงใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศ
วันนี้คุณมาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับมาทำอะไรครับ
วันนี้มาเก็บหน่อไม้ป่าแล้วก็ อะไรวะ
ได้กี่หน่อครับ
ได้หลายหน่ออยู่นะ
คุณมีกี่หน่อครับ
มีประมาณ10หน่ออยู่ แล้วเราก็
ล องเทออกมาดูก่อน
ไม่เทได้ไหมครับ
<laughs> เท
เอาไม่เทได้ไหมอ่ะ
จะได้รู้กันไปเลยว่าได้กินหน่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เทมาเลย
ไม่เห็นครับ
โอ้โหเยอะมาก
ก็เยอะอยู่นะครับ สำหรับวันนี้แต่วางก่อนได้แค่3หน่อ
วันนี้ได้ประมาณนี้ครับเนี่ย พอกินหนึ่งมื้ออยู่เนาะ
ครับ คนเดียวนะครับ เจ๊คนเดียวหมดนะครับ
นี่เรามาหาแบบนี้ หน่อไม้ ได้บอกกันว่าได้หน้ากูโฟกัสเลยเชียว เนาะ
หน่ออันนี้นะครับ หน่ออันนี้แบบนี้คืออยู่ใต้ดินนะครับเพราะว่ามันยังไม่ออกมาจากดินแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยออกมาจากดินแล้วนะครับ
ยังไม่ทันได้ออกอันเนี้ยเมื่อกี้
อันนี้ออกแล้ว
เหรอ
อันนี้ออกแล้วอย่ามาเถียง
อันนี้ไม่ออก
โอเค
อันนี้คือยังไม่ออกนะครับแบบนี้จะอร่อยกว่านะครับ
แบบนี้จะหวานแล้วเดี๋ยวเราอธิบายหน่อยเหรอ
แบบนี้หวานแล้วก็
แบบนี้จะหวาน
ยังไงนะ มัน
มันนุ่ม
เนื้อมันไม่แข็งอะครับ
กินแล้ว
มันอาขาเขาเรียกโยยาหยาครับ
อาคาเรียกว่าอาเบียดอชู อาเบียดอชู อาเบียดอชูโอเคนะครับ
ภาษาขาววันละคำนะคะ
ภาษาขาวละคำนี้เอา เร็ว
อะไรอะ
ๆหลักคำละคำบอกมัน
งั้นน้องหมอยะ
โอเคแล้วครับถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกัน แล้วก็ใส่จอบ จะไปสวนนะครับไปเก็บผักต่องี้
ตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
ไหนบาทเดี๋ยว มันจะช่องเรีย
ก้อนหลังดิมึงก็
อ๋อ
อาเบดอจูนะครับ
ไปแล้วนะครับทุกคน
ไปเลยครับ
เอาแนวนอนครับคุณผู้ชม Thank you อย่างนี้นะครับ จะกลับบ้านแล้ว ถ้าเราเจอโจรใช่ไหม สมมติถ้าเราเจอโจรใช่ไหม อย่างนี้นะครับ
แทงตัวเองสิแทงตัวเอง
ไม่แทงตัวเองนะครับ
ฮาคาบิเพลใช่ฮาคาบิฮาคาบิละเจ้า ฮาคาบิเลย
ด้านบกเดนเนี่ยเราดอเลยนุ่งนอนว่ามันถ่ายไม่ใช่แนวนอนไปเจอ
เออใครอยากก็ถ่ายฉันนะ
ไม่ใช่ด้านนั้นมือ
ถูกแล้วด้านนี้นั่นแหละวันนั้นก็
ก็คือบ้าน
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ย
โอ้เดทัดหรอ เอ้ยนุบตัดด้วยมั้งมันตัดได้อยู่ ได้มาโล ลุกขึ้นไหนพี่หม้อหรอเดียวลุกขึ้นนี่งานมันปีดู
โนตัดด้วยอะไรหนู
เดี๋ยว
เรียกเหรอ
เดี๋ยว
อืมช่วยได้ถ่าย
ไม่ใช่ ถ่ายกล้อง
ถ่ายรูปแล้ว
ข้างล่างอ่ะ
ถ่ายแล้ว อุ้ย สวยงามสวยงาม เดินกลับมาสิ พี่ช่วยแม่หน่อยจีเจียว
โอ้พี่ช่วยเนี่ย น่าคมจริง